ครับท่านผู้ชมตอนนี้เป็นบรรยากาศหน้าเซ็นทรัลจันทบุรีนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยง ประมาณเที่ยงสิบนาทีนะครับก็ประมาณเที่ยงห้านาทีนะเพราะนาฬิกาผมเร็วห้านาทีนะครับก็ประมาณเที่ยงห้านาทีโดยประมาณนะฮะ ตอนนี้เป็นบรรยากาศหน้าเซ็นทรัลจันทบุรีของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเป็นวันที่เซ็นทรัลได้มีการเปิดอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้ ก็ตอนนี้ใน ด้านในของเซ็นทรัลเขาก็จะมี ทางเจ้าหน้าที่ของเซ็นทรัลเขาไลฟ์สดกันอยู่นะครับสำหรับใครที่ติดตามดูก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับในเพจ เซ็นทรัลจันทบุรีนะครับของ Facebook นะครับเป็นพิมพ์ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะก็จะดูว่าเขาไลฟ์สดมีสินค้าอะไรโปรโมชั่นอะไรบ้างสำหรับคนที่กำลังติดตามนะครับแต่เดี๋ยววันนี้ผมจะขอ อนุญาตครับตอนนี้ผมจะขออนุญาตพามาดูภายนอกที่เป็นการจราจรที่หลายๆคนกำลัง หวาดวิตกนะครับกังวลว่ามันจะติด ขนาดไหนก็บอกตามตรงแบบนี้นะครับว่าตอนนี้ คนมากันเยอะมากๆนะครับแล้วก็หลายคนครับผมเห็นว่ารถหลายคันพยายามเลี้ยวมาฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็ หาที่จอดรถเนื่องจากว่า ด้านในเซ็นทรัลนะครับน่าจะจอดไม่ได้แล้วน่าจะเต็มนะครับ มันมีคนเลี้ยวเข้ามาฝั่งนี้กันนะครับมาจอดฝั่งเนี้ยฝั่งตรงข้ามกัน เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นรถ คนที่มา ห้างเซ็นทรัลนะครับหรือว่าคนที่จะมา ขายของหรือว่าจัดงานหรืออะไรก็ก็แล้วแต่นะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะ มันมันล้นนะครับเรียกง่ายๆว่าน่าจะล้นนะครับด้านในน่าจะจอดไม่พอนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดิน ข้าม สะพานนะครับ แล้วก็ ไปดูฝั่งนู้นแต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปไปถึงฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปถ่ายบนสะพานด้านบนแล้วเดี๋ยวก็จะถ่ายลงมาให้ดูการจราจรก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับแต่ว่าขออนุญาตไม่เข้าไปในห้างนะครับวันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวตัดขึ้นไปบนสะพานเลยนะครับ ครับแล้วตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่บนสะพานลอยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ฝั่งขาเข้านะครับฝั่งด้านนี้เป็นด้านที่เข้ามาจาก แยกปั๊มศักดิ์ชัยนะครับด้านนี้นะครับ นะครับที่เข้ามาจากแยกปั๊มศักดิ์ชัยที่ผ่าน ผ่านอ่าโชว์รูมฟอร์ดเข้ามานะครับด้านนี้นะฮะ เราจะเห็นว่า รถค่อยๆทยอยมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ มีการเลี้ยวเข้าเซ็นทรัลกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ด้านนี้นะครับเป็นเซ็นทรัล เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งบ้างครับฝั่งที่เป็น ฝั่งไปทางด้านโรงพยาบาลศิริเวชนะครับ อันนี้ครับอันนี้เป็นการจราจรด้านฝั่ง โรงพยาบาลศิริเวชนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าด้านนี้นะครับก็มีรถไปจอดฝั่งตรงข้ามนะครับด้านนี้ แล้วก็ในห้างครับเราลองดูในห้างนะครับก็รถจอดแน่นมากเลยนะครับ แน่นจริงๆต้องบอกว่า คน คนมากันแบบว่าอุ่นหนาฝาคั่งมากๆนะครับ ก็มีหลายคนมาถ่ายภาพเอาวิวเอาบรรยากาศอะไรกันครับของเซ็นทรัล เดี๋ยวผมจะเดินลงไปดูรอบๆเซ็นทรัลนะครับแต่ว่าไม่ขออนุญาตเข้าไปด้านในนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูรอบๆกันเป็นยังไงนะครับ อ่าครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ด้านหน้าของเซ็นทรัลจันทบุรีนะครับฝั่งที่เป็นฝั่งเดียวกับสะพานลอยนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดู ลานจอดรถด้านหน้าฝั่งนี้นะครับว่ามีคนจอดกันขนาดไหนนะครับ ตรงบริเวณใต้โทเวอร์นี่นะครับ ฝั่ง ฝั่งที่มีสะพานลอยนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูฝั่ง ลานจอดรถ ด้านคลอง คลองภักดีรำไพกันบ้างนะครับ แล้วก็ เพิ่งเห็นนะครับตรงนี้ว่า จุดจอดรถตรงนี้เนี่ยจุดจอดรถตรงนี้นะครับเขาก็จะมีวินรถตู้นะครับวินรถตู้จะมาอยู่ตรงนี้กันเพียบเลย นี่ครับวินรถตู้ไป กรุงเทพหมอชิด อยู่ฝั่งนี้กันนะครับ ตรงนี้นะฮะ คือรถตู้ ขออนุญาตข้ามไปตรงนี้เลย เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นกันนะครับตรงนี้มีคิวรถตู้นะ นะครับตรงนี้เป็นฝั่งสะพานลอย เดี๋ยวจะพาไปดู จุดโน้นนะครับที่มี ที่จอดรถที่มีหลังคาด้านนอกนะครับอ่ะเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับจุดนี้นะครับจุดที่เป็นทางเข้าจากถนนแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับทางเข้าจากถนนนะครับรถยนต์สามารถเลี้ยวเข้าจากช่องนี้ได้เลยนะครับก็จะเห็นว่ามีรถทยอยเลี้ยวกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นลานจอดรถด้านนอกนะครับลานจอดรถด้านนอกที่มีหลังคานะครับก็จะเห็นรถมอเตอร์ไซค์จอดกันแน่นมากๆนะครับต้องบอกว่าแน่นมากๆนะครับแล้วก็รถยนต์จอดเต็มนะครับ แล้วก็จะมีฝั่งนู้นอีกนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็จะมีฝั่ง ลานจอดรถชั้นใต้ดินนะครับก็คาดว่าน่าจะเต็มทั้งหมดนะครับเพราะว่าตอนนี้เห็นคนไปหาที่จอดรถฝั่งตรงข้ามกันเยอะเลยนะครับ ตรงนี้เป็นฝั่งที่เลี้ยวออกไปถนนตรงคลองภักดีลำไพนะครับ ก็สามารถเข้าออกทางนี้ได้นะครับเป็นทูเวย์นะครับเข้าและออกนะครับ จากคนที่มาทางถนนตรงคลองภักดีรำไพนะครับ แต่ส่วนนี้ครับเข้าจากทางถนนหลักนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูตรงนู้นนะครับ เอาตอนนี้ผมกระโดดมาตรงนี้แล้วนะครับ เมื่อกี้ยืนอยู่ตรงนู้นนะครับตอนนี้ กระโดดมาฝั่งนี้แล้วครับจะเห็นว่ารถแน่นมากๆครับมอเตอร์ไซค์นี่โคตรเยอะนะครับ ตรงนี้เป็นช่องถนนที่เดินออกไปตรงอ่าที่รถออกไปตรง ออกไปตรง เส้นคลองภักดี รำไพนะครับ ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่พยายามจัดระเบียบรถอย่างมากนะครับเพราะว่ารถเยอะจริงๆ ผมจะพาเดินไปตรงฝั่งคลองภักดีรำไพนะครับตรงนี้เป็น ช่องที่รถสามารถออกไปทางถนนตรงคลองภักดีรำไพนะครับช่องนี้นะครับ หลายคนมีมีบางคนนะครับมีบางคนบอกว่าอยากให้ถ่ายตรงนี้ให้ดูหน่อยนะครับว่า ฝั่งคลองภักดีรำไพถนนเป็นยังไงเข้ายังไงนะครับนี่ครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวพาเดินมาดูเลย นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับรถเขาจะมาช่องนี้ นะครับ นี่นะครับ นะรถเข้ามาช่องนี้นะครับเข้าได้และออกได้นะครับ เป็น two way นะครับ อ่าแล้วก็ ไปออกทางนี้นะครับ อืมไปออกช่องนู้นนะครับไปออกถนนตรงนู้นนะครับ อ่านะฮะเดี๋ยว ถ่ายย้อนกลับไปให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างการจราจรเห็นไหมครับ อันนี้ขาออกนะครับ รถที่กำลังเลี้ยวออกนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้คนมากันอย่างหนาแน่นจริงๆนะครับ รถบางคันต้องมีการเข็นนะครับมีการเข็นนะครับ บางคันต้องมีการเข็นนะ โอ้โห ผมต้องบอกว่า คนมากันเยอะจริงๆนะครับ ให้ดูบรรยากาศกันเองเลยนะครับ อย่าหาว่าเฮออย่างงู้นอย่างนี้เลยนะครับคนมาเยอะจริงๆนะครับ โอ้โห เดี๋ยวขอตัดไปถ่ายตรงถนนตรงนู้นบ้างนะครับตรงนู้นตรงนู้นว่ารถเขาออกมาจากเส้นคลองภักดีรำไพเนี่ยก็มีการติดหรือมีการอะไรยังไงบ้าง เอาละครับมาถ่ายกันให้ดูนะครับตรงนี้เป็นเส้นคลองคลองภักดีรำไพนะครับโอ้โหจะบอกว่าต้องบอกว่ารถติดโคตรติดโคตรโคตรติดนะครับ นี่นะยาวเหยียดกันเลยนะครับ เราก็จะไปออกถนนหลักตรงนู้นนะครับ ออกถนนหลักนะฮะ ตรงนี้ก็มีรถจอออกอยู่นะครับเห็นว่าตรงนี้มันเป็นรูปตัวทีนะครับ ต้องมีเจ้าหน้าที่โบกรถนะครับ ฝั่งคลองภักดีรำไพนะฮะตรงนี้ มอเตอร์ไซค์ต้องมาจอดข้างนอกนี่เลยนะครับเพราะมันมันเต็มจริงๆนะครับวันนี้ต้องขอบอก ดูฝั่งนี้นะครับดูติดกันเป็นยาวเลยนะครับ แล้วก็ด้านส่วนด้านท้ายตรงนู้นนะครับก็ยังมีช่องช่องออกอีกช่องนึงนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ รถเยอะจริงๆนะครับวันนี้รถเยอะจริงๆ อ่ะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็กระโดดไม่แล้วครับมาอยู่ฝั่งนี้แล้วครับ อีกด้านหนึ่งครับของคลองภักดีรำไพนะครับ คิดว่าช่องนี้จะมีที่ให้รถยนต์เข้านะครับเปล่านะครับช่องนี้มันเป็นช่องสำหรับแคทวอล์กให้คนเดินนะครับช่องนี้นะครับ อ่าช่องนี้ไม่ได้ให้มีรถยนต์เข้าแล้วนะครับ อ๋อช่องนู้นช่องนู้นนะผมสงสัยช่องนู้นนะครับช่องนู้นที่เห็นมีรถยนต์จอดนะครับมัน อ่าน่าจะเป็นทางเข้าออกอีกหนึ่งช่องนะครับไปไกลตรงนู้นนะครับ อยากจะไปดูตรงนู้นแต่ว่าเวลาน่าจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะหมดแล้วนะผมน่าจะไปไม่ทันนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับไปทันไหมนะครับเดี๋ยวลองวาร์ปไปดูนะครับ อ๋อครับก็มาถึงแล้วนะครับจุดนี้นะครับจุดที่ผมสงสัยนะครับอ๋อจุดนี้มีท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเป็นจุดที่ รถ ขาออกนะครับออกมาจากลานจอดรถน่าจะเป็นการออกมาจากลานจอดรถชั้นใต้ดินนะครับฝั่งนี้นะครับที่ผมชี้ให้ดูเมื่อสักครู่นะครับอ่าจะมีช่องขาออกด้านนี้อีกหนึ่งช่องนะครับ ก็จะออกไปถนนเส้นคลองภักดีรำไพนะครับช่องนี้นะฮะ แบบนี้เนาะ ต้องบอกว่า รถเยอะมากๆนะครับวันนี้ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันเปิด เซ็นทรัลจันทบุรีวันแรกนะครับก็ สำหรับ คืนนี้นะครับประมาณ สิบ เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับโดยประมาณนะครับก็จะมี งานครับแสงสีเสียงแล้วก็งาน กิจกรรมต่างๆนะครับก็มียาย่ามาด้วยนะครับวันนี้มาร้องเพลงขอจันนะครับสำหรับใครที่ ติดตามนะครับอยากมาดูก็ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาหลังเลิกงานใครทำงานอยู่วันนี้ไม่มีโอกาสได้มาช่วงกลางวันนะครับ ประมาณหลัง สิบห้านาฬิกามาแล้วก็มาเยี่ยมชมมาเที่ยวมาดูกันได้นะครับ ก็วันนี้นะครับคลิปนี้นะครับตอนนี้เลยก็ ถ่ายให้ดูกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีโอกาสได้มาเองหรือว่ายังไม่สะดวกที่จะมาก็ดู คลิปไปก่อนพลางๆนะครับยังไงขอจบคลิปเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ